ไม่มีทางอะพ่อเป็นคนบอกฉันเองว่าแบ่งสมบัติไว้ทั้งหมดเท่ากัน
แกอย่ามาทำเป็นรู้มากนะเดี๋ยวไม่มีที่อยู่หรอก
ไม่อยากนึกเลยถ้าวันนั้นตกบันไดไปแล้วเป็นอะไรมากกว่านี้จะแบ่งสมบัติกันยังไง
ไหนจะมีเนื้องอกในสมองอีกแม่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
งั้นมอสต้องรีบบอกแม่ให้ทำพินัยกรรมได้แล้วนะ
แม่แบ่งให้ตามสมควรแล้วจะเรียกร้องกันไปถึงไหนจะโลภอะไรกันอีก
แต่ผมสมควรได้มากกว่าเพราะผมกับหยด เรากำลังจะมีลูกกัน
เราชิงยิงมันให้ตายไปก่อนดีกว่าปะก่อนที่แม่จะแบ่งสมบัติให้
จะดีเหรอมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า
มันสวยอ่ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครอะมอส ทำไมมองหน้ากันด้วย
ก็ย่ามอสไงลูกน้ามอสเอง
แล้วไปคนนี้เองเหรอลูกของน้าที่ตัดญาติกันไปนานแล้วอะแล้วมอสรู้ไหมอะว่าเป็นเพราะว่าอะไรเขาถึงตัดญาติไม่คุยกันแบบเนี้ย
ไม่รู้อ่ะเข้าบ้านกันดีกว่าเห็นรถไฟฟ้ามาแล้วอ่ะไปทำคะแนนนำแล้วมั้ง
แม่ วันนี้เจอลูกป้าหน่องด้วยมอสอะ
พอไม่นับญาติก็ไม่เรียกเขาว่าพี่เลยเหรอมอสน่ะเป็นรุ่นพี่หมวยนะ
แม่หนูขอถามหน่อยนะเรื่องป้าหน่องกับแม่นี่มันเป็นยังไงอะทำไมไม่เห็นเล่าให้หนูฟังสักที
จะอยากรู้ไปทำไมอ่ะมันก็ผ่านมานานแล้วนะ
แล้วเรื่องมันก็ส่งผลมาถึงตอนนี้ใช่ไหมล่ะหนูกับเขาก็กลายเป็นคนไม่รู้จักกันทั้งที่เป็นญาติกันแท้ๆ
ก็ได้ถ้าหมวยอยากรู้แม่จะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นแม่กับป้ายังอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณตาพอเรียนจบคุณตาเขาก็ป่วยหนักพอดีตอนนั้นคุณตาเรียกแม่กับป้าไปพบแล้วสั่งเสียเอาไว้ จนถึงวันที่คุณตาเขาจากไป แม่ถึงรู้ว่าแม่ถูกพี่สาวตัวเองโกงสมบัติ
ทำไมพ่อถึงให้สมบัติพี่คนเดียวอะ
ก็พ่อไว้ใจให้ฉันดูแลไงพา แต่แกอยู่ที่นี่ได้นะแต่ชื่อทุกอย่างต้องเป็นของฉัน
ไม่มีทางอะพ่อเป็นคนบอกฉันเองว่าแบ่งสมบัติไว้ทั้งหมดเท่ากัน
แกจะเถียงฉันเหรอไม่เห็นหรือไงว่าพ่อเซ็นไว้เองอะ
นี่พี่หลอกให้พ่อเซ็นยกสมบัติให้พี่คนเดียวใช่ไหม นี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเราเป็นพี่น้องกันนะ
แกอย่ามาทำเป็นรู้มากนะเดี๋ยวไม่มีที่อยู่หรอก
แสดงว่าป้าหน่องเขาโกงแม่จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ แม่เลยออกจากบ้านหลังนั้น มันไม่สนิทใจเหมือนเดิมนะลูก
แล้วแม่โกรธไหมที่ป้าหน่องเขาทำให้ชีวิตแม่เป็นแบบนี้
โกรธไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ทุกข์ใจตัวเองเปล่าๆแต่มันมีที่อยู่แปลงหนึ่งนะ ที่ตาเคยบอกจะยกให้แม่ แต่เหมือนทุกวันเนี้ยป้าหน่องยังเก็บอยู่เลยนะ
แล้วแม่อยากได้คืนไหม
ไม่หรอก ที่ผืนนั้นน่ะไม่รู้มันต้องคำสาปหรือเปล่าตั้งแต่ป้าหน่องได้ไปก็ขายไม่ได้นะจนต้องเก็บไว้นี่แหละ
ขายไม่ได้ หรือว่าเขาไม่ขาย
แม่เห็นป้าหน่องประกาศขายตั้งนานแล้วนะแต่ก็ยังขายไม่ได้สงสัยเจ้าที่แรง
สวัสดีครับแม่ ไง ไอ้กุ้ยแฟนแกไม่มาเหรอ
แฟนหนูเขามีงานมีการทำนะ ไม่ใช่ คนว่างงาน
ใจเย็นก่อนคุณ
พี่น้องสองคนนี้เจอกันทีไรทะเลาะกันทุกที คุยกันดีๆไม่ได้เลยหรือไง
แม่ก็ดูพี่เขาสิ ไม่ใช่พี่เขาหรอ ที่จะหาเรื่องฟ้าก่อนอะ
ฉันก็แค่ถามถึงแฟนแก ไม่ได้จะหาเรื่อง มีแต่แกนั่นแหละที่มาพาดพิงถึงแฟนฉัน
ถึงฉันจะไม่ได้ทำงาน แต่ฉันก็ไม่ได้ผ่านเงินเล่นเหมือนแฟนแกนะ วันๆเอาแต่เล่นพนัน
หยุดทะเลาะกันสักที นานๆพวกแกจะมาเยี่ยมแม่ เป็นพี่น้องกันแท้ๆ ไม่ทะเลาะกันสักวันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน แถวนี้อากาศมันร้อนอะ
งั้นหนูไปเตรียมกับข้าวก่อนนะแม่
วันหยุดนี้มาหาแม่ได้ คิดจะมาขออะไรแม่อีกล่ะ
ผมคิดถึงแม่ก็ต้องมาหาแม่สิครับ ทำไมต้องคิดว่าผมหวังเอาอะไรด้วยอะ
ก็ปกติไม่เห็นจะโผล่หัวมา เหมือนกันนะพี่ทั้งน้อง คิดว่าแม่ดูไม่ออกเหรอ
แม่ แม่ก็แก่แล้วอะจะห่วงสมบัติอะไรนักหนา แบ่งให้ลูกบ้างเหอะ
เห็นไหมแม่พูดผิดที่ไหน แต่ละคนถ้าเงินไม่หมดก็ไม่มาหาแม่
ก็ผมลูกแม่ไง ถ้าไม่อยากให้ของเงินบ่อยๆอะก็ทำเรื่องยกสมบัติให้สักทีสิ
ฝันไปเถอะ ฉันยังไม่ตายสักหน่อย ฟ้า ฟ้า แม่หิวน้ำ เอาน้ำให้แม่กินหน่อย โอ้ย ไอ้ลูกคนนี้นี่ แล้วทำไมฉันต้องมาหิวน้ำตอนนี้ด้วยนะ อ้าวแล้วไฟมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย โอ๊ย
เมื่อไหร่แม่จะแบ่งสมบัติสักที ไม่อยากนึกเลย ถ้าวันนั้นตกบันไดไปแล้วเป็นอะไรมากกว่านี้จะแบ่งสมบัติกันยังไง
ไม่ใช่แค่นั้นดิ ไหนจะมีเนื้องอกในสมองอีก แม่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
งั้นมอสต้องรีบบอกแม่ให้ทำพินัยกรรมได้แล้วนะ
แหม ทีเรื่องแบบเนี้ยไวเชียวนะ
แหมลูกฉันแต่ละคน ฉันยังไม่ทันตายแย่งสมบัติกันซะแล้ว
แม่ แม่ ตื่นมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไหนบอกว่ากินยานี้แล้วจะหลับยาวไง
ก็รู้สึกตัวตอนที่พวกแกพูดถึงฉัน ทำไม วางแผนกันแล้วเหรอ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ พวกแกเลิกพูดเรื่องแย่งสมบัติกันได้แล้ว ทุกอย่างที่ฉันสร้างมา ฉันไม่ยกให้ใครง่ายๆหรอกนะ
แม่จะหวงของไปไหน สุดท้ายก็ต้องยกให้ลูกแบบพวกหนูอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาพวกเราไม่ได้อะไรจากแม่เลยด้วยซ้ำ
แต่พวกแกจะเร่งเอาอะไรนักหนา จะแช่งให้ฉันรีบตายใช่ไหม ทุกวันนี้พวกแกแทบจะไม่มาหาฉัน ถ้าฉันให้สมบัติไปก็ไม่เห็นหัวฉันเลยสินะ
แม่คิดอะไรของแม่ก็ไม่รู้
แม่ ได้ข่าวว่าป้าหน่องตกบันไดมาไม่ใช่เหรอ
ลูกหลานเขาก็มีแม่ว่าเราอย่าไปยุ่งดีกว่า
แม่จะไม่เป็นห่วงพี่สาวแม่หน่อยเหรอ
เขามีเงินขนาดนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอกลูกกลับบ้านเราเถอะ
แม่ หนูถามหน่อย ถ้าวันหนึ่งป้าหน่องตายไปอ่ะ แม่จะไปงานศพเขาไหม
คำถามยากจัง เอางี้หมอเราคิดกลับกันนะถ้าเป็นแม่ตายก่อนน่ะหมอคิดว่าป้าหน่องจะไปงานศพแม่ไหม
นั่นสิเนาะ ไปเถอะแม่กลับบ้านกัน
เออ คอยดูแล้วกัน ฉันไม่ยอมให้แกได้ไปหรอก
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ฉันก็ลูกแม่เหมือนกันนะ
แกรอดูแล้วกัน
พี่ชายฟ้าคงจะหวังเอาสมบัติของแม่ไปหมดแน่ๆ
ฟ้าก็ว่าอย่างนั้นแหละดูที่มันพูดดิ
คิดว่า เราชิงยิงมันให้ตายไปก่อนดีกว่าปะก่อนที่แม่จะแบ่งสมบัติให้
จะดีเหรอมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า
เราไม่รู้เลยนะว่าแม่จะยกสมบัติให้มอสมากกว่าหรือเปล่าอะสู้ให้มันตายไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าแม่ฟ้าตายตามไปสมบัติก็จะตกเป็นของฟ้าคนเดียวนะ และอีกอย่างนะสะใภ้ยังหยดอะไม่มีทางได้อะไรไปอยู่แล้วด้วย
ก็ดีนะพี่แบบเนี้ยฟ้าไม่มีก็ได้
นี่ลูกฉันจะฆ่ากันเองแล้วเหรอเนี่ย นี่แม่แบ่งสมบัติให้พวกแกเท่าๆกันแล้วนะ หวังว่าพวกแกคงไม่ทะเลาะกันอีก
เท่ากันเท่ากันตรงไหนอะ ฟ้าได้ทั้งบ้านทั้งที่ดิน
แต่พี่ก็ได้บ้านพักที่ชายทะเลกับที่ดินสวนผักไปนะ
เงินสดแม่ก็ให้เท่ากันแล้วยังจะมาไม่พอใจอะไรกันอีก
แต่ผมสมควรได้มากกว่าเพราะผมกับหยด เรากำลังจะมีลูกกัน แม่กำลังจะมีหลานนะสมบัติที่ให้ผมอ่ะควรให้เยอะกว่าฟ้าหรือเปล่า
ถ้าพี่จะพูดแบบเนี้ยผมทำให้ฟ้ามีลูกเลยก็ได้นะ
ใช่ ถ้าจะบอกว่ามีลูกแล้วจะได้มากกว่า แม่ ฟ้ามีหลานให้เลยก็ได้นะ
อย่างแกไม่ต้องมีหรอกฟ้า ถ้าลูกออกมาแล้วมีพ่อติดพนันแบบเนี้ย สมบัติได้ไปก็ไม่เหลือ
เฮ้ยหมอส
อยู่ทะเลาะกันสักที ขนาดได้สมบัติเท่ากันยังทะเลาะกันขนาดนี้ แม่แบ่งให้ตามสมควรแล้วจะเรียกร้องกันไปถึงไหนจะโลภอะไรกันอีก
ได้ถ้าแม่คิดว่ายุติธรรมแล้วอ่ะแม่ก็ให้ลูกสาวแม่ดูแลแม่ไปแล้วกัน
อย่ามาทำเป็นพูดหน่อยเลยพอตัวเองได้สมบัติก็จะทิ้งแม่อยู่แล้วนี่
เอองั้นแม่ก็รอดูแล้วกันว่าไอ้ลูกรักแม่เนี่ยจะดูแลแม่ได้นานแค่ไหน
แกคิดจะทิ้งฉันอยู่แล้วนี่มอส ที่ฉันยกสมบัติให้พวกแกเพราะคิดว่าจะดูแลฉันบ้างไม่ได้ทิ้งขว้างกันแบบนี้
พวกหนูก็บอกแล้วไงว่าเรากำลังจะมีลูกกัน มอสก็ต้องดูแลหนูเหมือนกันนะคะแม่
งั้นแม่ก็เชิญอยู่กับลูกรักของแม่ไปเลยนะผมก็จะกลับไปอยู่ครอบครัวของผม ไว้คิดถึงอ่ะจะมาหาแล้วกัน
ฟ้า แกก็คงไม่ทิ้งแม่ไปอีกคนใช่ไหม
อืม
ฟ้า โอ๊ย ฟ้าลูก ฟ้า
มีอะไรอ่ะแม่หนูทำงานอยู่
ฟ้าน้ำแม่หมดเอาให้แม่หน่อยได้ไหม
ฮัลโหล ให้มารับตอนนี้เลยเหรอ อยู่ไหนอะไปที่บ่อนอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวก่อนสิฟ้า เอาน้ำให้แม่ก่อน ฟ้า โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ
ทำไมพ่อถึงให้สมบัติพี่คนเดียวอะนี่พี่หลอกให้พ่อเซ็นยกสมบัติให้พี่คนเดียวใช่ไหมนี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเราเป็นพี่น้องกันนะ
แม่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ้าวลูกกลับจากที่ทำงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแล้วแม่มาทำอะไรบ้านป้าหน่อง แต่เหมือนไม่มีคนอยู่เลยนะแม่
ไม่รู้สิเหมือนมีอะไรดลใจให้แม่เข้ามาเลยอ่ะ
แม่กลับบ้านเถอะไปเข้าบ้านเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวเขาก็แจ้งตำรวจเอาหรอก
กลับบ้านกันเถอะลูก
ไปค่ะ
จ้ะ
แม่กลับบ้านเถอะ ไป
พ่อมารับหนูเหรอ
ไปไหนมาลูก
นี่ค่ะแม่
อะไรอ่ะ
หนูไปเจอฟ้ามาแม่
นี่มันที่ดินที่คุณตาให้แม่นี่ โฉนดเนี่ยของจริงเหรอ
ของจริงสิแม่ก็หนูซื้อคืนมาให้แม่เอง
ซื้อคืนหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็บ้านนั้นเขาแบ่งสมบัติกันฟ้าเขาได้ที่ดินนี้มาแล้วก็มาขายถูกหนูก็เลยซื้อไว้ค่ะ
ขายถูกเหรอเพิ่งได้สมบัติมาทำไมขายแล้วล่ะ
เขาไม่บอกหรอกค่ะแม่แต่หนูไปรู้มาว่าแฟนเขาติดพนันคงรีบใช้เงินก็เลยขายถูก เขาบอกว่าที่ตรงนี้ขายยากมากแต่หนูก็ได้มันมาจริงๆมันอาจจะอยากกลับมาเป็นของแม่ก็ได้นะคะ
แม่ก็คงยกไว้ให้ลูกนั่นแหละ ขอบใจนะหมวยที่ทำเพื่อแม่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยเป็นวันพระ ไปทำบุญให้คุณตากับป้ากันนะลูก ไหนๆป้าก็จากไปแล้วอะ แม่ก็อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง